เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับ 10 อันดับเกมมือถือออฟไลน์ไม่ต้องต่อเน็ตก็สามารถเอาไว้เล่นกันได้นะใครที่แบบว่าเน็ตไม่แรงหรือเน็ตหมดบ่อยๆครับก็สามารถมาหาเกมจากในคลิปนี้ไปเล่นกันก่อนได้เลยมัดมารวบรวมทั้งหมด 10 อันดับเกมออฟไลน์ด้วยกันครับส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Derby Madness เกมมือถือแข่งรถสุดมันครับภาคต่อของ Bus Derby นั่นเองซึ่งสำหรับภาคนี้ไม่ได้มีแค่รถบัสเท่านั้นครับเขามาพร้อมกับรถแข่งทรงคลาสสิกมากมายให้เลือกกันจุดเด่นของเกมคือเราจะได้เข้าไปขับรถในสนามแข่งขันอันดุเดือดที่จุรถกว่า 32 คันพร้อมสิ่งชิงความเป็นหนึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้นครับแต่ว่ารถทุกคันเนี่ยพร้อมชนพร้อมบดขยี้คุณได้แบบสิ้นซากกันเลยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าตัวเกมยังใส่แผนที่เส้นทางโหดๆให้โชว์ skill บังคับหักหลบเลี้ยวกันอีกเพียบมาพร้อมกับรถยนต์แล้วก็การปรับแต่งเสริมแกร่งเสริมความเท่ได้ตามต้องการและที่ถูกใจมากๆเลยครับคืองานภาพของเขาที่ทำออกมาไม่ไก่กาเลยกราฟิกค่อนข้างสวยคมชัดลื่นไหลคุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกับพวกเกม PC ประมาณนั้นเลยครับ เกมต่อไป Tamagotchi Adventure Kingdom ซีรีส์เกมทามากอตภาคใหม่นะเป็นแนวแบบแอคชั่นผจญภัยที่จะมาพร้อมกับกราฟิกงานดีมีคุณภาพจัดเต็มความน่ารักสดใสให้ย้อนวันวานครับไปกับทามากอตกว่า 300 ตัวเกมนี้ครับใครที่ชอบแบบแนวผจญภัยสไตล์ Open World เนี่ยเน้นออกไปทำ quest ปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆก็น่าถูกใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับภายในเกมเราจะได้ทำทั้งการฟาร์มวัตถุดิบครับของแต่งบ้านมีพวกของการขับรถว่ายน้ำขุดดินตกปลาอะไรพวกนี้ด้วยและยังมีของระบบการสร้างแคมป์ที่พักที่อาศัยสามารถไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้อีกด้วยครับโดยรวมเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินและก็ดีต่อใจจริงๆยิ่งใครที่เป็นแฟนของทามากจิอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยจริงๆครับตัวเกมนี้เปิดเฉพาะแพลตฟอร์ม Apple Arcade เท่านั้นนะใครที่ยังอยู่ในมือถือของฝั่ง Android ครับงานนี้ก็ต้องอดกันต่อไปแล้วครับ เกมต่อไป Combat Master Mobile FPS เกมมือถือ FPS ภาพสวยครับที่จะมาสไตล์เดียวกับพวกเกมดังอย่าง Call of Duty Warzone กันยังไงอย่างนั้นเลยครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเราจะได้เข้าไปบู๊กันในแบบกระจุยกระจายโดยตัวเกมมีลูกเล่นการเคลื่อนที่หลายอย่างบวกกับ Movement การเคลื่อนที่ที่ไหลลื่นมากๆทำให้การเล่นเกมนี้มีความสนุกแล้วก็มันเร้าใจเอาจริงครับภายในเกมมีอาวุธให้เลือกใช้ตามถนัดนะปรับแต่งเสริม skin เพิ่มความสวยความเท่กันได้แบบไม่ซ้ำรองรับการเล่นในทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับสำหรับใครไม่ค่อยมีเน็ตก็สามารถเข้าถึงเกม FPS งานนี้แบบนี้กันได้ แถมมีภาษาไทยกันมาพร้อมเลยด้วย ถือว่าทำได้ครบรับจบที่เกมเดียวครับ เรามาดูกันต่อกับเกม Hippie Skate เกมมือถือสเก็ตบอร์ดรูปแบบใหม่ครับ ที่ต้องอาศัยกลไกทางฟิสิกส์นะ เข้ามาเป็นกิมมิคภายในเกมนี้ด้วย ตัวเกมเนี่ยมาในธีมแบบฮิปปี้อินดี้เลย ที่งานภาพนั้นก็ดูสวยแปลกตา มีเอกลักษณ์ไม่ค่อยซ้ำชาวบ้านดี มาพร้อมกับการควบคุมที่เรียบง่ายนะ ให้เราเนี่ยไถพวกสเก็ตครับ หมุนวนไปวนมานะ ท้าทายด่านต่างๆกว่า 40 รูปแบบ ดูเหมือนว่าจะง่ายนะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยตัวเกมนี้ก็มีความยากแล้วก็ท้าทายอยู่พอสมควรเช่นเดียวกัน เส้นทางที่ให้มาเนี่ยคือค่อนข้างฮารุโหดเอาเรื่องครับ ทั้งการไต่ระดับขึ้นเขาลงเนิน adventure กันแบบที่สุดแล้ว แถมยังต้องแข่งขันกับเวลาครับเพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุดในแต่ละด่าน โดยรวมแล้วเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าเล่นเลย ยิ่งใครที่ชอบไถเซิร์ฟสเก็ตครับ เกมนี้มีความรู้สึกแปลกใหม่เล่นเพลินบรรยากาศนั้นเกินคาดครับ ต่อพามาดูกันต่อกับเกม Red Swarm เกมมือถือยิงปืนสไตล์ roguelite ครับที่จะพาเราเข้าไป up skill สาดกระสุนใส่ศัตรูกันแบบนับร้อยกันมาเลยนะ จุดเด่นของตัวเกมครับคือ map นี่แหละ ที่ไม่ได้มาแบบเดินหน้ายิงแบบ roguelite ทั่วๆไปแบบที่เราเคยเห็นครับ แต่ว่าการยิงของเขานั้นจะเพิ่มแต่ระดับความยากขึ้นสู่ยอดตึก แน่นอนว่ายิ่งสูงความท้าทายต่างๆ ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนโหมดการเล่นเนี่ยก็จะมาสไตล์ของพวกเกม roguelite ครับ ยิงเก็บแต้มเก็บค่าหัวกันไป เพื่อแลกคะแนนมา up skill ครับ สามารถบิวความแรงของปืนได้ตามความชอบ เป็นเกมที่ถือได้ว่าเล่นมันมากนะ กินเวลาได้หลายชั่วโมงกันเลยทีเดียว แถมความยากยังมีมากกว่า 100 เลเวลให้ได้ท้าทายกันอีกด้วย งานภาพเนี่ยมาสไตล์แบบลายเส้นการ์ตูนครับ ซึ่งมันก็ดูดีเรียบง่าย แล้วก็ไม่กินสเปคมากจนเกินไป ใครที่อยากได้เกมแก้เบื่อแบบไม่ต้องต่อเน็ตเกมนี้ลองดูกันสิครับ มากันกับเกม Drift for Life เกมมือถือแข่งขัน Drift รถนั่นเองครับ ที่ส่วนตัวแล้วแอดนั้นชอบภาพเกมแบบนี้มากๆเลย เพราะว่าสเปคต่ำมากๆจริง แต่ว่ากราฟิกที่ได้กลับมานั้นกลับสวยคมแล้วก็สมจริงครับ ตัวเกมนั้นจัดเต็มรถแบรนด์ดังกันมาเพียบจากทั่วโลกครับกว่า 100 คันใส่ไว้ในเกมทั้งหมด หรือใครเป็นสายเสริมความเท่ที่มีการตกแต่งล้อสปอยเลอร์ต่างๆ ก็น่าจะสนุกภายในเกมนี้ครับ ถ้าคุณชอบเล่นออนไลน์เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 8 คนสำหรับใครที่เน็ตไม่แรงครับก็ไม่ต้องง้อเน็ตเช่นเดียวกันเพราะว่าตัวเกมนี้รองรับการเล่นแบบออฟไลน์คนเดียวก็ได้ด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบเกมแข่งรถแบบ drift แล้วก็เกมนี้ถือว่าต้องเล่นอีกหนึ่งเกมครับ พามาดูกันต่อกับเกม Gunfire เกมมือถือ shooting เอาชีวิตรอดครับที่เกมนี้เนี่ยจะให้เราได้เข้าไปบู๊สาดกระสุนใส่ศัตรูกันแบบไม่ยั้งกันอีกแล้วนะภายในเกมจะมีแชมเปี้ยน3ตัวครับให้เลือกเล่นและแต่ละตัวนั้นก็ถือพวกอาวุธปืนที่แตกต่างออกไปทางด้านของงานภาพเนี่ยตามคลิปที่เห็นนี้กันเลยครับตัวเกมไม่ได้เน้นความสมจริงใดๆทั้งสิ้นเป็นภาพแบบสไตล์ polygon ครับกราฟิกเรียบง่ายสีสันเนี่ยมาแบบ colorful เลยถือได้ว่างานค่อนข้างใช้ได้ครับถ้าหากว่าชอบสไตล์เกมยิงแบบมี challenge เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ มากันกับเกม Style Duel เกมมือถือที่จะพาเราเข้าไปล่อนเครื่องบินครับตามสไตล์เกมแนว arcade ภายในเกมจะให้เราเลือกเครื่องบินที่ชอบนะออกบินไปผจญภัยไปตามพื้นที่ต่างๆมาพร้อมการบังคับควบคุมที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนเลยเกมนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายชิลมากๆนะเพราะว่าเครื่องบินนั้นมีให้เลือกกว่า 20 ลำกันไปเลยครับและแต่ละลำเนี่ยก็จะให้ประสบการณ์การเล่นที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยส่วนงานภาพกราฟิกมาสไตล์ polygon ดูสวยมีสไตล์เป็นของตัวเองครับและที่สำคัญครับเป็นเกมที่สเปคต่ำและก็ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยจริงๆครับเปิดให้เล่นฟรีนะรองรับการเล่นแบบออฟไลน์ได้ครับโหลดติดเครื่องไว้เล่นแก้เบื่อฆ่าเวลาได้ดีอีกหนึ่งเกมครับ มากันกับเกม Miwa The Secret Fox เกม action adventure ครับที่จะให้เราเล่นเป็นนักรบชิมะโนบุนั่นเองออกผจญภัยไปกับจิ้งจอกลึกลับภายในเกมจะเป็นมุมมองด้านข้างแบบ 2D สไตล์ภาพ Pixel Art ครับที่ดูสวยและก็น่าเล่นแบบไม่กระโหลกกระลายนะเพราะว่าเขาดีไซน์ออกแบบตั้งใจมาเป็นอย่างดีส่วนการเล่นเนี่ยจะเป็นการผจญภัยไปตามเนื้อเรื่องมีกิมมิคการแก้ไขปริศนาให้เล่นกันเพลินๆอีกด้วยมาพร้อมกับศัตรูอีกนับไม่ถ้วนครับเข้าไปเนี่ยคือได้บู๊แหลกกันแน่งานดีกันเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่เป็นสายการผจญภัยไปตามเนื้อเรื่องเกมนี้ต้องลองกันดูให้ได้ครับ พามาดูกันต่อกับเกม Garten of Banban 6 เกมมือถือจากแฟรนไชส์ Banban Series นั่นเองครับที่จะพาเราเข้าไปไขปริศนาความลับในโรงเรียนอนุบาลสุดหลอนตัวเกมนั้นมาพร้อมกับการผจญภัยไปตามเนื้อเรื่องครับที่ทำออกมาถึง 6 ภาคกันแล้วเราจะได้เล่นเป็นตัวเอกที่ต้องไขปริศนาลึกลับเพื่อตามหาลูกครับจุดเด่นของเกมคือจะมาสไตล์ภาพการ์ตูนมุมมอง FPS เลยงานค่อนข้างสวยสดใสครับเอาเข้าจริงเนี่ยบรรยากาศแล้วก็การออกแบบองค์ประกอบภายในเกมนี้ค่อนข้างหลอนซ่อนเอาไว้เพียบครับตัวเกมไม่ใช่เป็นเกมฟรีนะต้องเสียเงินซื้อก่อนเล่นครับสำหรับใครที่ชอบเกมสไตล์ horror หลอนๆรับรองเกมนี้เล่นแล้วไม่ผิดหวังครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งหมด 10 อันดับเกมมือถือออฟไลน์น่าเล่นภาพสวยครับรองรับทั้งการเล่นทั้งฝั่ง Android และก็ iOS เลยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปสามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้ส่วนใครอยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ